โอ้ <laughs> สแตนพูดได้มีจริง สแตนพูดได้มีจริงหนาไม่เอาหนา ถ้าเป็นฮิยาก็จะว่าไปอีกอย่างหนึ่งนะ ไม่มีปืนแต่ตัวเป็นของแบดคอมบินีอะไรเนี่ย โคตรขี้หมาเลย ยาย <laughs> ยาย what the fuck เงี้ยเด็กแว้น เด็กแว้นเด็กแว้น หล่อเต้ท่าโพส แค่นี้นะ ไม่ที่โอ้แค่กับท่าพุ่ง นาเลยอะ ล่น โอ้ สเตตดี ดีคือแบบคือลือเลยอะ โอ้แต่ค่าพัฒนาตัวตนต่ำมาก หอยา โคตร ตูดเลยอะไรเนี่ย เวลี่ตูดโคตรตูดตูดมากๆเลย เมื่อกี้เอ็นชื่ออะไรแปลกๆโอมอุผสมเมาคูมะอย่างนั้นเหรอเป็นการผสมผสานที่ลงตัวอะไรกันนี่ โอ้ย ได้ฮาโปนว่ะฮาโปนอีกอะเอ้ย ชอบนะของใหม่ด้วยเงา ชีดครีอุ้ย โอ้มีเอ้ยมีแง่งด้วย มีแง่งออกมาจากนิ้วได้ดูดิคุณดู เชดทำไมหลบได้วะเอ้ยเจาะเอ้ยเจาะเอ้ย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 หลบได้ว่ะ เจ๊ทำไมคุณกิฟหลบได้วะ อ๋อตอนผมตีแล้วติดพิษด้วยป่ะ น่าจะไม่ใช่มั้ง ก็ถือว่าโอเคโอเคในระดับหนึ่งนะสำหรับตัวนี้นะ มีฮาปูนก็ถือว่าเฟี้ยวเงา โอ้ยปักกลางตัวเลย โอ้ ได้แอกว่ะ โคตรเกิร์ ผมได้แล้วครับเนี่ยโอ้มีบล็อกด้วยเจ๋งเอ้ยแต่ โอ้ตัวของเฮอร์มิต เอ้ยไม่ดิตัวของ Purple Haze มีบล็อกว่ะ จะให้ผมลองรีเครื่องจริงๆเหรอ
มันเท่นะท่าน
อาร์ควันทำอะไรดีวะ
เท่ของร่างของ Purple Haze ใช่
พี่แต่ stat มันนูบมากอะ
นี่
ไหมคุณ
พี่
ใช่แบ็คโฮลีเรคเวียมเทมเทพนะก็จะไม่
ปักนะพี่
ถ้าได้นี่คุ้มเลยนะ WK
พี่ผมปักนะ
ไม่ได้คุ้มเลยนะ
เออใครรู้ไหมว่าอาร์ควันบวกกับตัวอะไร
มีปืนไหมมีปืนไหมที่
ไอ้ไม่ติดไอ
ไม่มีอ่ะ
ชอบตอบ
้
มีแต่
เกี่ยวคนวุ่นวาย
เนี่ยขาสเลดเนี่ย
หยุดเวลาของดาวไหม
เรียบร้อยหยุดเวลาแก
ปักนะพี่
กับตัวอะไรวะลืม
ผมปักจริงๆนะ
นานนะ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 บอกคนเดียว
โอ้ย
ปักแล้ว
โหย
ก็ถ้ามีดาบคุณไม่น่าจะเคยเห็นทีถ้ามีดาบก็คือมันจะเปลี่ยนจากดาบเป็นลูกธนูแทน
เฮ้ยเท่
มันจะลูกธนูมาฟัน ถ้าติดเรียก
อ่ามันได้
เวียมนะ
โอ้งั้
ผมก็
นผมรีทิ้งดีกว่า
อืม
นึก
อ่ะ
ว่าจะไปสุ่มแล้วแจกหรือเอารีเฟียมแล้วไปแจกคน
ในนี้
ดีแล้ว
ก็มีธีมเลยนี่คุณ
ฉลามผมรู้แล้วทำไมมันเป็นฉลามรู้แล้วทำไมถึงมันเล็ก
ตัวเรามันต้อง rebirth อีกพออีกชาติ
ทำไมถึงปากเล็กมากดูนะ
เออ
หนึ่ง
ท่าแรก
ฮาปูนเกลียดฮาปูน <laughs> ฉันเกลียด
ท่าสองแล้วก็ท่าสาม
ฮาปูนน่าเกลียด
เขาได้สีฮาปูนมาด้วยโคตรเอา
แล้วทำไมน้องได้ท่าเต้นกินไก่ ท่าเต้นสุดเบอร์อุ้ยเฮ้ยหน้ากากชอบดีโอ้โห stand speed เยอะยังวะ มีฮาปูนด้วยนะ ประเด็นโอ้โหใช้ตัวเองปลาด้วยว่ะโคตรเท่ ถ้าโพสยังไง เอ้ยได้อยู่ถ้าโพสนี้เอ้ยชอบชอบชอบ โอ้โหแต่ speed มันโก้จัดเลยนะ speed max อะที่เหลือเบลอหมดเลย มูสปรีด โอ้น้ำลายของไอ้นั่นนี่หว่าที่มันดำดินได้อะคนดู ของภาค5แหละแต่ผมลืมชื่อนะ ก็ ประมาณนี้ไงเท่ไหม แบบที่จริงมันต้องแบบยังไงอยู่ในดินแล้วถุยน้ำลายขึ้นมาดิ เป็นไปได้จริงซี่นี่ เหมือนมันกินดินเข้าไปแล้วถุยออกมามั้ง โอเคให้มันได้อย่างงี้สิ ไม่นะอยู่เต้นกรีนกาย อยู่เต้นกรีนกายนะฉันเกลียดท่านั้น คิวอินไม่เคยเต้นให้ฉันดู เบร โยโย่ซาบะเอ้ยโก้ว่ะชื่อโก้ว่ะโยโย่ซาบะ โก้จัด ถ้าโพสก็งั้น ไม่เฟี้ยวพอนะครับ ขอบคุณที่ช่วยพี่จัดนะน้องรัก มาได้อย่างนี้สิทีมงานคุณภาพ โอ้ โอ้ ตัวใหม่ของซิลเวอร์ชาร์ลอตไหม ลองดู โอ้ ไม่กู้เลยฮะ ด็อกเตอร์เกรย์ตวบ มันสับเฉยๆ ใช้มีดอย่างนั้นเหรอ ถ้าโพสต์ว่าไง น่า Yes โอ้ special เต็มเลย เดินไวมาก หรือผมคิดไปเองวะ ปล่อยไฟ ว้า ถ้าโพสยังไง อ๋องั้น ก็ไม่ได้นุ่มนะครับ มันนิดนึงอ่ะ โอ้เหรอ โอ้ แอกว่ะโอ้โหเป็นของคีคิมสันด้วยกล้าอยากทำไหมนะ น่าทำอ่ะอยากทำมากเลย เอ้ย time stop movement ว่ะ let's go โอ้ โอ้ power เต็มเลยอะ ดวงเหรอวะ โอ้ เซอร์คอนเซบ้า
มีอยู่แล้วเริ่มตีแล้ว
เก่งไม่ติดโชคดี
ปักเลย เอ
เราก็จะปักด้วย
วางศพให้วางศพให้ด้วย
ปักคู่เลยเหรอ
ดมหินไป
เราแจก
นี่ทำคลิปเหรอพี่หรือว่าสุ่มเล่น
เนี่ยสุ่มเล่นกับทำกับสุ่มตามคอมเมนต์2คลิปเดี๋ยวแบ่งแยกเป็น2คลิป
ติดเหรอ
ไม่ติด
อะไรเนี่ยโคตรเกลือ ผมว่าเดี๋ยวอีกสักธนูผมว่าน่าจะพอแล้วนะ ขอตัวดีๆขอแอคก็ได้ขอแอค ปักผม rebirth เพื่อเอาแอคไปแล้วไงท่านผู้ชมกลายเป็นแบบเบลอเลย <laughs> เบล8เลย โอ้ยปืนว่ะ โห เฮ้ย งอ แว็ก แว็กเดย์แว็ก stat เหรอ ค่าพัฒนาตัวตนดีเฉย เงี้ยวอุ้ยต่อยยิงปืนแรง อีดอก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 อีกดอกหนึ่ง เอ้ยมีบล็อกด้วย ไดเวอร์แจมสเปเชียลอย่างเยอะเลย โอ้ <laughs> เป็นร่างของดาร์กด้วย ก็โอเค Atom Heart Finger งอ Atom Heart Finger วะ โอเคคลิปนี้น่าจะมีแค่นี้ผมที่เข้ามารับชมนะก็ ยาวนะ คนดูก็จุใจกันเลยนะไปรับนะสำหรับใครที่อยากแบบยังไงไม่อยากดูผมแล้วนะแต่ยังไงอยากมาสุ่มเองนะทางที่ของผมมี การแจกของอยู่นะครับติดต่อได้ห้อง Stands Online นะครับจะมีทุกวันเลยนะเดี๋ยวผมให้ดูที่ผมนะ ห้องนี้นะครับก็จะแบบยังไงมาแจก Stand นะคนคนนี้เลยนะครับก็จะแบบมาแจก Stand นะครับบางวันก็มามั่งบางวันก็ไม่มานะครับแต่คือแบบเขาก็เกือบมาทุกวันนะถ้าใครแบบอยากได้ Stand ฟรีหรืออยากมาสุ่มธนูก็นะครับ ช่องแชทนะฮะ Stands Online นี่เลยนะครับช่องคุยพูดคุยอย่างนี้เลยนะครับ มาคุยกับคนพวกนี้ได้นะทำความรู้จักแล้วก็เล่นด้วยกันได้นะครับ ไปบายจ้า